เอาอย่างนี้มีคำอธิบายคุณผู้ชม
เออ
ตอนนี้เนี่ยนะคะทางองค์การอาหารและยาของยุโรปหรือว่าอย.ของยุโรปนี่แหละเขาก็ตัดสินใจนะว่าเดี๋ยวจะประชุมด่วนภายในกลางสัปดาห์นี้
อ่า
ประชุมด่วนเลย
เพื่อ
จัดประชุมวาระพิเศษเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับประเด็นที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าตกลงยุโรปจะเอายังไงกับวัคซีนแอสตราเซเนกา
เออเอายังไงก็เอาขอให้มีวัคซีนพอ
อืม แต่พี่โอเชื่อไหมเชื่อไหมว่าประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปก็ยังไม่ได้หยุดฉีดนะแต่การหยุดฉีดของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันหาข้อมูลไม่พบหรอกเรื่องความเชื่อมโยงแต่เป็นการป้องกันไว้ก่อนเหมือนที่ท่านนายกยังไม่ได้ฉีดเมื่อวันศุกร์
อืม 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 จนกว่าจะได้ข้อยุติว่าความสุ่มเสี่ยงนะมีแค่ไหน
ถูก
เมื่อกี้หมอยงนะ ไปฉีดนายกใช่ไหม
ใช่
พอสักพักหนึ่งพยาบาลจับหมอยงฉีดเหมือนกัน
ฉีด
<laughs>
หมอยงฉีดแล้วเราก็ฉีดได้แล้วล่ะค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ
เออ ใช่ปรมาจารย์
<laughs>
ขั้นเทพของเกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ยท่านจึงฉีดเลยเราไปกลัวอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีวัคซีนดีกว่าไม่มี
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่มีข้อมูลว่ามีความเชื่อมโยงแต่เขาระงับฉีดเป็นมาตรการเชิงป้องกันไว้ก่อน
อืม
แม้ว่านะพี่โอกระทั่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ตัวบริษัท แอสตราเซเนกา เองเนี่ยเขายืนยันเมื่อวานนี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่ามันไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่าวัคซีนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับอาการลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
อย่างไรก็ตามค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมคะ อาหารและยาของยุโรปเนี่ยออกมาย้ำเหมือนกัน
ว่า
แต่ละประเทศเนี่ยเดินหน้าฉีดโครงการวัคซีนของตัวเองไปเลย
เออ
เพราะว่าข้อดีของวัคซีนในการป้องกันโรคมีมากกว่าข้อเสียหรือว่าความเสี่ยงที่พบ
เออ
อืม
ระงับยับยั้งการแพร่ระบาด ของโรค
ค่ะ
ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคและทำให้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับตอนนี้ทุกคนบอกว่าวัคซีนมันเกิดความกลัวหมู่ขึ้นมา
กลัวหมูแล้วค่ะ
กลัวหมู่
ไม่ใช่วัคซีนหมูใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันหมูนะ
เออเป็นความกลัวหมู่
กลัวหมู
แต่ว่าการที่รัฐมนตรี ผู้นำแต่ละกระทรวง กล้าที่จะนำร่องในการฉีด ประชาชนเรากลัวทำไม เขาไม่ได้บังคับด้วยนะ
เปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ
ว่าใครจะฉีดใครจะไม่ฉีด
นี่เป็นความเต็มใจความสมัครใจ
เป็นความเต็มใจเป็นความสมัครใจของประชาชน
ค่ะ
ตอนนี้เรามีวัคซีนแล้วเร่งฉีดโดยเร็ว
อืม
เพื่อทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและความมั่นใจของประชาชนในการเดินทางในการทำธุรกรรมที่มีต่อกันในคนหมู่มาก มันมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่
ใช่ และทีนี้
อืม
ตัวเลขสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนไปแล้วมีผลอาการอาการข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆเนี่ยนะคะเขาบอกเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆไม่เยอะเลยพี่โอฉีดเป็นล้านเนี่ยมีประมาณสักเกือบยี่สิบกว่าคนเองเท่านั้นที่เกิดขึ้น
อ่า กี่เปอร์เซ็นต์เขาบอก อืม เออแต่ว่าในทางการแพทย์เราไม่สามารถที่เอาชีวิตของมนุษย์
นะคะ
ไปสุ่มเสี่ยงกับเรื่องที่อันอาจจะมีผลข้างเคียงได้
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตาม ต้องบอกว่าเรื่องวัคซีนมันจะเป็นภูมิคุ้มกันในการเปิดประเทศของเรา และทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกิจกรรมต่างๆของผู้คนในประเทศเนี่ย เข้าไปสู่โหมดปกติ เพราะที่ผ่านมาเราเข้าสู่ภาวะโหมดความอปกติ